สวัสดีครับ2คนดู สัญญาณชัดไหมครับสัญญาณชัดกด1ให้ด้วยครับ เรามาชมกันเลยครับผลงานสวยๆจากคุณ โตเต้ทัตทูเมืองเลย อยู่จังหวัดเลยครับ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดเลยลองทักทายดูนะครับผลงานของคุณโตเต้นะฮะ โตเต้นะฮะชื่อเต้ เต้เมืองเลย สักงานเต็มหลังรายละเอียดยิบยับ สีเทาดำ ลายเส้นละเอียดมากเลยนะครับ เส้นแล้วก็มีดอทด้วยนะครับ ลวดลายดีไซน์ขยันมากนะครับรายละเอียดยุบยิบ เป็นผลงานคุณเต้นะครับ จากจังหวัดเลย สวัสดีครับ5คนดู คุณลูกค้ารับชมได้นะครับมีผลงานสวยๆมากมายจากช่างสักไทยจอมขยันนะครับ อันนี้เป็นผลงานเต็มหลังของคุณเต้นะครับจากจังหวัดเลยฝีมือดีครับ เฮ้ยอย่ามาเดาสวัสดีครับ ชื่อเฮ้ยอย่ามาเดา โอเคนะครับ งานเนียบๆนะฮะ รายละเอียดยิบยับเลยนะครับ ลายเส้น ดอกเล็กดอกใหญ่เว้นขาวลงดำถมดำ มีลายจุดด้วยครับเป็นมิติ กว้าง ยาวหนาบางเข้ม สีเทาก็มีนะครับเป็นดอทๆก็มีนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ7คนดู เชิญลูกค้ารับชมได้ครับ มีผลงานสวยๆจากช่างสักไทยมากมาย เก่งมากครับ จังหวะเว้นขาวจังหวะ รายละเอียด วิธีทำงานนะครับตั้งใจมากเลยครับ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับของคุณเต้เมืองเลย เส้นดำเส้นโค้ง เป็นลายมิติ ทรงกลมเว้นขาวถมดำ ลงเทามีหมดเลยครับ เส้นทับบนทับล่างฮะกะจังหวะได้ดีมาก สวัสดีครับ6คนดู โอเคครับ งานเต็มขาก็มีนะครับ สวยงามพริ้วไหว เต็มขา การวางงานนี่เนียบมากนะครับ ขยัน โอเค อันนี้คือผลงานคุณเต้เมืองเลยนะครับ โปรไฟล์นี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่เมืองเลยนะฮะทักทายได้ครับ เต้เมืองเลยผ่านไป ต่อมาเป็นผลงานคุณพัชรานะครับ พัชราเป็นสักเสือเทาดำ หน้าตาสวยๆดุดุโหดโหด แสงเงานุ่มนวล เสือโคร่งครับ ตรงหน้าอก ลายเส้นนะครับ การวางงานแบบลายเส้นรายละเอียดพริ้วไหวครับ ตัวหนังสือกลางหลัง ดำแน่นครับ มองรูปแบบและเรียบง่าย ต่อมาเป็นผลงานคุณสกาวใจนะฮะ สกาวใจประมาณนี้นะครับโปรไฟล์ เป็นช่างสักผู้หญิงครับ ครูเจน งานระดับผู้หญิงนี่เป็นงานฝีมือนะครับ เหมือนผู้ชายสักเลยครับ สีคนดูสวัสดีครับ ลงสีรูปตาอยู่ตรงหลังนะครับ เด่นๆ งานสีสันจัดจ้านดีนะครับ ชมพูแดง ส้มเหลือง เขียวม่วงฟ้า แจ่มครับ ช่างสักผู้หญิงไทยเก่งครับ เหมือนงานผู้ชายเลย งานสีแป๊ดๆนะครับ สีตัดกันมองเด่น สีสวยครับ งานบรรจงสร้าง ช่างสักหญิงครับ ต่อมาเป็นผลงานคุณมาละเหวยมาละวานะครับ เป็นตัวหนังสืออยู่ตรงหน้าอกนะครับ เป็นช่างสักหญิงเช่นกันครับ คมแดงสดดำตัดกันดี มองง่ายครับ มาละเหวยมาละวา มาแต่ของเขาของเราไม่มา อันนี้เป็นผลงานเธอครับ เป็นช่างสักหญิงครับ คมชัดดีนะครับ รูปแบบมองแล้วง่าย มาละเหวยมาละวาครับ มาแต่ของเขาของเราไม่มา โปรไฟล์นี้จดจำง่ายครับ Dream โชคแอคคอน Dream โชคออกเทน เต็มหลังนะครับลงสี สีส้ม สีฟ้า ลายเส้น สีแดง สีดำ สีเทา ยังไม่เสร็จครับรูปนี้เต็มหลัง ถ้าเสร็จแล้วส่งมาอีกรอบนะครับ เป็นงานอาร์ตงานเขียน สีเทาดำลายเส้นโค้งคดตรงผิวไหว เต็มไหล่นะครับสวยงาม เป็นรูปการ์ตูนความคมชัดของดำเทา ลงสีสันเรียบง่ายมองชัดครับ ขยันครับรูปนี้ เป็นผลงานของคุณ Dream นะครับ โอเคดูอีกทีนะครับโปรไฟล์นี้ครับ Dream โชค Octane เต็มหลังไม่เสร็จเต็มไหล่โอเค เต็มขาใช้ได้นะดีครับ พี่ซันสกรูนะครับ ผลงานเป็นไงครับ พี่ซันสกรูงานชุกมากในช่วงนี้ งานเต็มขาลงสี นุกสุดโตกสวัสดีครับ นุกสุดโตกงานเยอะไหมครับ เสียงไดีนชัดไหม นุก สุดโตกกรุณากดหนึ่งด้วยถ้าเสียงชัด อันนี้เป็นงานหมาป่านะครับพี่ซันทำมาได้เนี้ยบ เสนารักษ์สวัสดีครับ เสียงชัดเสียงกระตุกไหมครับ กดหนึ่งให้ด้วยถ้าเสียงชัดอ่ะ สวัสดีครับ4คนดู ยามเย็นครับ ขอบคุณมากครับนกสุดตกกดหนึ่งโอเคเสียงชัด บรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆเล็กน้อย อันนี้เป็นผลงานพี่ซันนะครับ พี่ซันแกเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองกาญแล้วครับตอนนี้ เต็มหลังครับ เสนารักษ์ขอบคุณครับนกสุดตกขอบคุณครับ พี่ซันทำงานเต็มหลังนะฮะเท่าดำ มันนี่ครับโจ๊กเกอร์ ดุดันนะครับ ต่อมาเป็นผลงานคุณคิด ปินอิงอิงแททู เป็นงานการ์ตูนลายเส้นเนียบๆนะฮะเรียบร้อยงานสนุกสดใสนะครับสีเขียวสีแดงสีขาว ตัดเส้นได้เนียบมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไล่มิติเอาเข้มบางจางหนา รูปหน้าเสือก็สวยครับคมชัด6คนดูสวัสดีครับ แล้วก็บังหน้าท้องด้วยดอกกุหลาบ3ดอก ท้องลายนะครับ คมชัดนะครับ เสือ กบ จากคุณคิดครับ ดอกกุหลาบสวย อาคมกำเนิดพรหมนะครับอยู่สระบุรี ใครชอบนะครับทักได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ 0837880811 นะฮะสระบุรี แผงหน้านะครับลายเส้นลงสีลง สีแดงสีส้มสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ7คนดูสวัสดีครับ ผลงานคุณอาคมเช่นเดิมนะครับ ลงงานเต็มแขน สีดำเน้นๆนะ เต็มแขนเลย ขยันครับรูปนี้ เต็มหลังมังกรนะครับ อาคม จัดได้แน่น จัดได้ดี ดุดัน แน่นดีดุดัน โอเคผ่านไปครับ คุณแมนเรดาอิง โปรไฟล์นี้ครับ นี่เลย สีสัน สวยงามสดใส ตัดขอบขาว เหมือนงานวาดนะครับงานฝีมือมากเลยครับ รูปร่างหน้าตารูปแบบการลงสี เป็นมิติด้านหน้าเข้ม background foreground มีด้วยนะครับสังเกตดูดี ด้านล่างเข้มๆน้ำเงินนะฮะไม่ตัดเส้นด้านหน้าเป็น foreground ลงสีละเอียดยิบยับมี back highlight ด้วยสีฟ้านะฮะตบแสงสีฟ้าสวยงาม คุณแมนเรดาอิงครับ สีม่วงขึ้นกล้องตัดขอบขาว ทำให้ภาพแยกออกมานะครับ background กับรูปเรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงเห็นง่ายนะครับ foreground background สีดีคมชัดครับ เรดาอิงครับ แมนเรดาอิง งานสไตล์เมารี ต่อมาเป็นผลงานคุณต้อมอ้อมใหญ่ ต้อมอ้อมใหญ่ทำเสือนะครับ ก็เป็นงานสนุกสนุกนะครับเสือง่ายๆเสือดำเสือโคร่งนะครับประกบกัน เลือดกระเซ็นนะฮะก็ฉูด เสือดำนะครับอยู่ตรงไหล่มีมิดดาบ งานนี้สีสันสดใสนะครับคมชัด อยู่ตรงหัวไหล่ของนางแบบครับ เสืออีกอันนึงนะครับอยู่ตรงหน้าขา จัดออกมาได้สวยงามนะครับเนียบ ต้อมอ้อมใหญ่นะครับ ต่อมาเป็นผลงานคุณบิ๊กสุทัศน์ เต็มหลังนะครับ สีซอฟสีฟ้าสีเหลืองตัดเส้นดำดอกไม้สีชมพู วางงานได้สวยครับ สดใส ดอกบัว ดอกบัวตัดเส้นสีแดงครับไม่มีตัดเส้นดำเลย สีแดงสีชมพูสีเหลืองสีเขียว ตั้งใจดีนะครับซอฟๆนุ่มๆ หน้าอกนะครับ หน้าอกและปลายแขน สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โอเค หมดแล้วครับ สวัสดีครับ9คนดูอันนี้เป็นผลงานของบิ๊กสุทัศน์นะครับ ดอกบัว เต็มหลัง บิ๊กสุทัศน์นะครับโปรไฟล์นี้ครับ เสือ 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 ผลงานของคุณต้อมอ้อมใหญ่ครับ เมาลี่ดำดำเข้ม สีสวยๆสนุก สดใส มันๆนะครับผลงานคุณแมนเลดาอิง เต็มหลังมังกร สีดำดุดุเต็มแขนเสือดำเสือโคร่ง เมาลี เต็มหน้า เต็มแผงหน้านะฮะ ผลงานคุณอาคมกำเนิดพรหม สระบุรีแก้ท้องลายดอกกุหลาบ เสือ กบ ผลงานของคุณคิดนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ งานพี่ซันครับซันสกรูเต็มหลังเทาดำโจ๊กเกอร์ หมาป่า เต็มขาลงสีร้ายกาจมากครับคุณซันสกูบรี ลายเส้นเนียบๆคมๆเต็มไหล่เทาดำนุ่มๆเต็มหลังลงสีแป๊ดๆ เป็นผลงานคุณดรีมครับโชคออกเทน ลายเส้นผิวๆตรงหัวไหล่ หน้ากะโหลก ผลงานของคุณมาละหวยมาละวามาแต่ของเขาของเราไม่มา ประมาณนี้ครับ หน้าอกเส้นคมสีสด หัวไหล่สีแป๊ดๆมาน้ำตรงขาสดๆดวงตาแป๋วๆสกาวใจนะครับช่างสักหญิงโปรไฟล์นี้เลยนะครับ ตัวหนังสือ ลายเส้น ถมเทาดำตรงหน้าอก ผลงานคุณพัชรา เต็มขาเนียบๆรายละเอียดยุบยับ รายละเอียดยุบยับ โตเต้แทททูเมืองเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ส่งภาพสวยๆเข้ามานะฮะลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็ลองคลิกและทักทายดูนะครับ ว่าสักราคาเท่าไหร่ เริ่มจากตรงไหนไปถึงไหนออกแบบดีไซน์ได้อย่างไรช่วยทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ลองถามไถ่ช่างสักดูนะครับออกแบบได้เขียนแบบได้ โอเค ขอบคุณมากครับงวดหน้าเราจะเจอกันอีกในครั้งต่อไป สวัสดีครับ